เรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ ศึกษาวิปาก ติกะ สืบต่อ ปัจจัยที่8นิสยปัจจัยปัจจัยที่9อุปนิสยปัจจัยต่อเนื่องกัน ท่านเปรียบอย่างนี้ว่า นิสยะ เป็นปัจจุบัน โดยความเป็นในที่นี้ก็คือวิบากบ้าง ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบากคือกุศลอกุศลบ้าง และ ไม่ใช่ทั้งวิบากไม่ใช่ทั้งกุศลอกุศล คือกริยา รวมถึงรูป เหล่านี้ว่า ในปัจจุบัน คล้ายๆกับว่า จิตของบางคนมุ่งอยู่กับวิบากโดยส่วนมาก คล้ายๆกับเป็นความคิดว่า เรามีความสุขอย่างนี้มีความทุกข์อย่างนี้รวมถึงแสวงหาวิบาก อยากจะมีความสุขอย่างนู้นอย่างนู้น ปัจจุบันเป็นนิสัย เป็นนิสยะ มาจากอดีตคืออุปนิสยะ ตนสั่งสมไว้ ปัจจุบันจึงมีนิสยะ บ่อยๆอย่างนี้ บางคนไปทางทุติยบทคือเราจะทำบุญอย่างนี้อย่างนี้ หรือบางคนก็ไปทาง จะทำบาปอย่างนู้นอย่างนู้น นี่คือนิสยะ หมายความว่า จิตเป็นบุญณขณะนั้นณขณะนั้น มีปัจจัยคือก็กุศลนามขันธ์หนึ่งเป็นปัจจัยแก่กุศลนามขันธ์สาม กุศลนามขันธ์สามเป็นปัจจัยแก่กุศลนามขันธ์หนึ่ง กุศลนามขันธ์สองเป็นปัจจัยแก่กุศลนามขันธ์สอง นี่คือนิสยะ ถ้าจะ ถามถึงเหตุว่าทำไมคนนั้นทำกุศลได้บ่อย นี่คืออุปนิสยะกระทำไว้ในการก่อน ทำไมคนนั้นทำอกุศลได้บ่อย คนนั้นก็ต้องทำไว้ในการก่อน แต่ส่วนกิริยาส่วนมากเป็นจิตของพระอรหันต์ท่านก็ต้องทำไว้ก่อนเหมือนกัน แต่ก็มีกิริยาของปุถุชนคือ ปัญจทวารชนะบ้างมโนทวารชนะบ้าง ปัจจุบันเป็นนิสยะก็มาจากอุปนิสยะ หมายความว่าบางคนทำไมน้อมไปทางรูปอารมณ์บ่อยๆบางคนทำไมน้อมไปทางสัทธารมณ์บ่อยๆหรือให้ความสำคัญกับอารมณ์ภายนอกคือรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส บางคนก็ให้ความสำคัญกับจิตของตนคือน้อมนึก ที่เป็นมโนทวารชนะ ปัจจุบันนี้เป็นนิสยะ อดีตที่ทำไว้นั่นคือ อุปนิสยะ ส่งผล ให้ปัจจุบัน นี้แต่ละบุคคลอยู่กับจิตต่างกันคือบางคนอยู่กับวิบากโดยส่วนมาก บางคนอยู่กับกุศลโดยส่วนมากบางคนก็อยู่กับอกุศลโดยส่วนมาก นี่คือความต่างกัน จึงกล่าวความต่อเนื่องว่า อุปนิสยะมาจากนิสยะ ตรงเป็นอุปนิสยะนั่นแหละ ปัจจุบันขณะนั้นเป็นนิสยะ หมายความว่าที่เป็นนิสยะตามองค์ธรรมนั้นมาจากอุปนิสยะที่ตนสั่งสมไว้ ท่านจึงเปรียบว่าแต่ละบุคคลที่มี จริตอัธยาศัยนิสัยใจคอต่างๆกันแล้วกระทำณขณะนั้น ตอนกระทำอุปมาว่า บริโภคข้าวปลาอาหาร ที่ทำเหตุไว้ ในการก่อนเหมือนกับว่าแต่ก่อนนั้น คนนั้นก็ตามหรือใครๆก็ตาม มีที่นาหว่านข้าว มีน้ำฝน คนนั้นดูแลอย่างดี จึงทำให้เหมือนกับว่าได้ข้าวมาแล้ว เกี่ยวข้าวได้มาแล้วแล้วมาเก็บไว้ในที่ของตนของตน พอเก็บไว้แล้ว มีพ่อครัว มีอุปกรณ์ที่จะหุงต้ม ก็หุงข้าวนั้น ต้มข้าวนั้น ข้าวนั้นก็อยู่ในจานแล้ว ดังนั้นการแสดงออกของทุกคนเหมือนกับว่าข้าวอยู่ในจานตนเองบริโภคได้ จึงเปรียบ ได้ว่าอุปนิสัยสำคัญ เพราะเป็นเหตุแห่ง การแสดงออก แต่การแสดงออกในปัจจุบันเมื่อกระทำบ่อยๆก็จะเป็นอุปนิสัยต่อไปในอนาคตอีก สองอย่างนี้คือนิสยะกับอุปนิสยะจึงแยกกันไม่ออก และรวมถึงทำให้บุคคลใช้คำ เดียวกันว่านิสยะนิสยะ อย่างถ้าเราเห็นคนที่ทำบุญบ่อยๆใช่ไหมแล้ว ถ้ามีคนมาบอกนิสัยเขาเป็นแบบนี้ ตอนทำคือนิสยะที่นิสัยเป็นแบบนี้แล้วให้เขาทำบ่อยๆนั่นคืออุปนิสยะ ตอนเห็นเนี่ยเห็นนิสยะเพราะเป็นปัจจุบันแต่นี่คือผลของอุปนิสยะ พอทำอย่างนี้บ่อยๆต่อไปก็จะทำอย่างนี้อีก ก็เป็นอุปนิสยะอีกนี่คือแยกกันไม่ออก ดังนั้นท่านจะกล่าวว่านิสยะกับอุปนิสยะนี้ เป็นปัจจัยที่เป็นคู่กัน รวมถึงก็เกี่ยวเนื่องกันด้วย ดังนั้นเราจะพูดในแง่ที่ว่า ตอนนั้นเป็นนิสยะก็ได้เป็นอุปนิสยะก็ได้ เทียบอย่างนี้ว่า บางคนแสวงหาวิบาก พอว่าง ก็จะไปรับอารมณ์อย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าถามว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะนิสัยของเขา แต่บางคนพอว่างก็จะทำบุญ บุญชนะวิบาก แค่กับว่าถ้าทำบุญแล้วแม้ขณะที่ทำบุญจะประสบพบเห็นอารมณ์ใดๆก็ตามจิตยังคงเป็นบุญอยู่นี่คืออุปนิสัยของเขา อย่างนี้จึงจะชนะ ที่ถ้าเป็นอุปนิสัยที่ดีสุดคือแม้ อย่างที่ท่านแสดงเหตุการณ์ว่า ภิกษุเจริญวิปัสสนาอยู่แม้เสือ มาทำร้ายมากัดณขณะนั้นจิตก็เข้าสู่กุศลคือวิปัสสนาใจไม่หวั่นไหว ก็ทำให้ก่อนที่จะมรณภาพก็ถึงโลกุตระ นั่นคืออุปนิสัยสมบัติที่ดีที่สุดของนักปฏิบัติ เรียกว่าไม่อะไรร่างกายและชีวิต อย่างนั้นจึงจะชนะ แสดงนิสยปัจจัย นิสยปัจจัยแบ่งออกเป็น3ปัจจัยคือ 1 สหชาตนิสย 2 วัตถุปุเรชาตนิสย และ 3 วัฏฐารมณะปุเรชาตนิสย สหชาตนิสยเป็นอย่างไร สหชาตนิสยองค์ธรรมคือประการที่1 นามขันธ์สี่ เป็นปัจจัยคือเชื่อปการะซึ่งกันและกัน หรือแก่กันและกันด้วยอำนาจของสหชาตนิสยปัจจัย เกิดพร้อมด้วยเป็นที่อาศัยด้วย เกิดพร้อมด้วยเป็นที่อาศัยคือ นามขันธ์หนึ่ง เกิดพร้อมนามขันธ์สามและเป็นปัจจัยคือเป็นที่อาศัยให้นามขันธ์สามเกิดขึ้น ตามที่กล่าว ตัวอย่างว่า บางคนเวทนาขันธ์ เป็นปัจจัยคือคนนั้น มุ่งว่าเรามีความสุขอย่างนี้ ต่อเรื่องนี้จึงสนใจเรื่องนั้นบ่อยๆ พอสนใจแล้วสัญญาขันธ์ก็จำเรื่องนั้น วิญญาณขันธ์ก็ตรึกนึกคิดเรื่องนั้น สังขารขันธ์ ความยินดีพอใจก็พอใจต่อเรื่องนั้น นี่คือขันธ์หนึ่งเวทนาขันธ์เป็นปัจจัย ถ้าขันธ์หนึ่งคือสัญญาขันธ์คนนั้นจำเรื่องนั้นบ่อยๆพอจำเรื่องนั้นแล้วเรื่องนั้นนำสุขหรือนำทุกข์มาให้ตนเวทนาขันธ์ก็เกิด จิตก็คิดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆวิญญาณขันธ์ก็เกิด ใจก็ปรุงแต่งนั่นคือ สังขารขันธ์ก็เกิด อย่างนี้เป็นต้น บางคนนามขันธ์หนึ่งนั้นเป็นนามขันธ์ชนิดวิบาก มุ่งว่าเราต้องการรับอารมณ์อย่างนั้นอย่างนั้น บางคนเป็นกุศลเราต้องการทำกุศลอย่างนั้นอย่างนั้น หรือทำอกุศลอย่างนั้นอย่างนั้น หรือแม้เป็นเนวะคือ ใจที่ น้อมไป ต่อรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เรียกว่าอาวัชนะ นี้เป็นนิสยปัจจัย หรือเทียบว่า ให้คนหลายๆคนไปอยู่ในที่เดียวกัน ที่มีอารมณ์พรั่งพร้อมคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ บางคนน้อมไปทางรูป บางคนน้อมไปทางเสียง บางคนก็ไปทางกลิ่นทางรสทางสัมผัสบางคนก็น้อมไปในความหมายคือธรรมอารมณ์ ตอนน้อมไป บางคนน้อมไปในวิบาก บางคนน้อมไปในทางวิพากษ์วิจารณ์ ด้วยศรัทธาปสาทะคือเป็นบุญ บางคนก็น้อมไปทางด้านวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านไม่ดี ติเตียนเป็นต้น บางคนก็น้อมไปสู่อารมณ์นั้นบ่อยๆ หรือเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อย แม้นี้ก็เป็นสามบท มาจากอะไรมาจาก อุปนิสัย อุปนิสัยมาจากอะไรมาจากนิสัย ความคุ้นเคยความชอบของคนนั้น ปะปนกัน ดังนั้นถ้าดูปัจจุบันองค์ธรรม ที่เป็นนามขันธ์ เป็นนิสยปัจจัย ทำไมมีนิสยปัจจัยอย่างนี้เพราะอุปนิสยปัจจัย พอมีนิสยอย่างนี้ต่อไปจะได้อะไรได้อุปนิสัย อย่างนี้ทำให้บุคคล จึงมีความต่อเนื่องว่า นิสัยไม่เปลี่ยน จนกว่าจะมีอุปนิสัยภายนอก ที่ตนเห็นว่าสำคัญกว่ามาทำให้ตนเปลี่ยนนิสัยเอง ดังนั้น อุปนิสัยจึงมีสองอย่างคืออุปาทิคือภายในเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างนั้น รับอารมณ์อะไรก็ตามจะคิดนึกตามที่ตนคุ้นเคย กับภายนอกอุปเสวิตะ เรื่องที่ตนไปเห็นไปได้ยินแล้วเกิดมาคิด ถ้ารู้สึกได้ว่าสำคัญกว่าสิ่งที่ตนมีทั้งหมด เมื่อนั้นจิตจะเปลี่ยน เพราะหมายความว่าเราต้องไปข้างหน้าไปสู่ของใหม่ ทำให้นิสัยค่อยๆเปลี่ยนพอเปลี่ยนพอถึงจุดหนึ่งจะเป็นอุปนิสัย ซึ่งประจำตัว ของคนนั้น คล้ายๆกับคำว่าเมื่อก่อนคนถาม มาคนนะว่าชอบอะไรเขาจะตอบตาม อุปนิสัย ต่อมาถ้าไปถามใหม่ชอบอะไรเขาจะเปลี่ยน เป็นชอบตรงตามศีลสมาธิปัญญา ตรงตามสัปปายะที่ไปสู่กุศล นั่นแสดงว่า อุปสีวิตะที่คนนั้น ได้ยินได้ฟังคนนั้นรู้สึกว่าสำคัญต่อตนตนยอมเปลี่ยนด้วยตนจึงจะชนะ ก็ทำให้ตามตัวอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าตถาคตแนะนำคือสอน คนฟังใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะเปลี่ยน บางคนหลายปี บางคนปีเดียวบางคนหลายเดือนบางคนเดือนเดียวในที่สุดพระเจ้าตรัสว่าตถาคตสอนตอนเย็น พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้ว หรือครู่เดียว เสร็จแล้วคนนั้นยอมทิ้งทุกอย่างของตน ใช้คำรวมว่าทั้ง ออกจากเรือนทั้งละ เครือญาติทั้งละกองโภคะ ในที่สุด ตนมีอะไร ไม่มีอะไรเลย ทั้งหมดที่มีเรียกว่ากองทุกข์ ตนมีนิสัยอะไรไม่ต้องจำ เพราะนิสัยทั้งหมดคือกองทุกข์ ตอนนี้เหลือแต่เหมือนกับว่าภาชนะว่างเปล่าแต่ภาชนะนั้น ผู้นั้น ล้างขัดดีแล้ว พอพระธรรม คือคำสอนของพระเจ้า มากระทบเรียกว่าฝนตกลง ก็จะมีภาชนะเดิมว่างเปล่าแต่สะอาด น้ำฝนอยู่ในภาชนะ ซึ่งเปรียบว่ามาก่อนตนก็มีภาชนะแต่ใส่ สิ่งต่างๆมากมายคืออยากเยื่อทั้งนั้นแหละ การสำรวมจิตเรียกว่าเทอยากเยื่อออกไม่เสียดาย กระแสของพระธรรมคือสติสมาธิปัญญาอันบริสุทธิ์ เป็นประธานในใจ คนจะบรรลุได้ด้วยเหตุนี้ เพราะฉะนั้น ที่ตนเคยมีทุกอย่างจำได้ทุกอย่างคืออยากเยื่อ ตนละทิ้งคือไม่มีทิฏฐิมานะ เหลือแต่ศรัทธาอันบริสุทธิ์ ของใหม่คือฝน อันบริสุทธิ์นั่นคือพระธรรม อย่างนี้เท่านั้นจึงจะบรรลุ จะเป็นไปตามตัวอย่างว่าตถาคตแนะนำเย็นนี้พรุ่งนี้เขาบรรลุแล้ว หรือแม้ครู่เดียวเขาบรรลุแล้ว คนบรรลุต้องเป็นแบบนี้ นิสยปัจจัยนามขันธ์สี่เป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน เป็นวิบากบ้างเป็นกุศลอกุศลบ้างเป็นกิริยาบ้าง มหาภูตรูปเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ในปฏิสนธิการวิบากนามขันธ์และหทัยวัตถุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน จิตเจตสิกเป็นปัจจัยแก่รูปที่เกิดพร้อมกันกับตน มหาภูตรูปเป็นปัจจัยแก่อุปาทายรูปนี้เป็นปัจจุบันทั้งสิ้น วัตถุปุเรชาตนิสยะ จากวัตถุเป็นปัจจัยแก่ จักขุวิญญาณโสตวัตถุเป็นปัจจัยแก่โสตวิญญาณ แม้ฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุแม้หัตถยวัตถุก็เป็นปัจจัยแก่มโนวิญญาณที่เหลือ นี่คือวัตถุปุเรชาตนิสยะเป็นปัจจุบัน จิตที่อาศัยวัตถุกำหนดวัตถุเป็นอารมณ์ได้ เดี๋ยวเป็นวิปัสสนาภูมิ นี้เป็นวัฏฐาลัมมณะ เป็นทั้งวัตถุเป็นทั้งอารมณ์ เกิดก่อนเป็นที่อาศัย นี่เรียกว่าบุคคลนั้นเห็นรูปนามโดยความเป็นปัจจุบัน สหชาตนิสยะเหมือนกันกับสหชาตปัจจัยทุกประการ วัตถุปุเรชาตนิสยะปัจจัยเป็นวัตถุรูปหกเพราะฉะนั้นเป็นเนวะ เป็นตติยบท เป็นปัจจัยแก่ ปฐมบทคือวิบาก ได้ คือวัตถุรูปหกเป็นปัจจัยแก่ วิบาก36เจตสิก38เป็นปัจจัยแก่กุศลอกุศลได้คือหทัยวัตถุ เป็นที่เกิดของกุศลอกุศล เป็นปัจจัยแก่กิริยาได้ คือหทัยวัตถุเป็นปัจจัยแก่ กิริยา จิตตุบาท สรุปนิสยปัจจัย13วาระ 1. วิปาโกธัมโมวิปากัสสะธัมมัสสะนิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบากเป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 2. วิปาโกธัมโม เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 3. วิปาโกธัมโม วิปากัสสะจะ เนววิปากะนะวิปากะธัมมะธัมมัสสะจะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ชื่อว่าวิบากเป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก และแก่ธรรม ที่ไม่ชื่อว่าวิบากและไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 4. วิปากะธัมมะธัมโม วิปากะธัมมะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบากเป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 5. วิปากะธรรมะธัมโม เนววิปากะนะวิปากะธรรมะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 6. วิปากะธรรมะธัมโม วิปากะธรรมะธัมมัสสะจะ เนววิปากะ นะวิปากะธรรมะธัมมัสสะ จะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และแก่ธรรม ที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุ ให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 7. เนววิปากะนะวิปากะธรรมะธัมโม วิปากัสสะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบากและไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบากด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 8. เนววิปากะนะวิปากะธรรมะธัมโม วิปากะธรรมะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบากและไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 10. วิปาโกจะ เนววิปากะ นะวิปากะธรรมะธัมโมจะธัมมา วิปากัสสะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายคือธรรมที่ชื่อว่าวิบาก และธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ชื่อว่าวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 11 วิปากะธัมมะธัมโมจะ เนวะวิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมโมจะธัมมา วิปากัสสะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายคือธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และธรรม ที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรม ที่ชื่อว่าวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 13 วิปากะธัมมะธัมโมจะ เนวะวิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมโมจะธัมมา เนวะวิปากะ นะ วิปากะธัมมะ ธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลาย คือธรรม ที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 9 เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมโม เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย 12 วิปากะธัมมะธัมโมจะ เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมโมจะธัมมา วิปากัสสะธัมมัสสะ นิสยปัจจเยนะปัจจโย ธรรมทั้งหลายคือธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก และธรรม ที่ไม่ชื่อว่าวิบาก และไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก เป็นปัจจัยแก่ธรรมที่เป็นเหตุให้เกิดวิบาก ด้วยอำนาจของนิสยปัจจัย เรียนเชิญครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันทุกท่านเทอญ